สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างสาม สี่ ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะ สามกับสี่นะครับ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์นะครับ อืม ถ้าห้ามาล่ะ ห้ามาก็ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับถ้าห้ามานะ อ่าเอาเราดูเฉพาะส่วนที่มันเด่นๆนี่ก่อนแล้วกัน อ่าครับตัวใหญ่เนี่ยนะ เน้นที่สามนะครับสาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ ส่วนแปด เก้า ศูนย์อยู่ตรงนี้นะ อ่าครับเอาสีอะไรดี สีอันนี้เนาะอ่าครับ ครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัด ไม่ชนไม่ชอบก็อยู่เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆเป็นไหม อ่าอยู่เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆนะ อย่ากระดุกกระดิกนะ อ่าครับ โอเค เราเน้นที่สามเราก็ดูที่สามนะ อ่าครับอ่าครับ สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามครับ ตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคนะตามนี้นะครับขอบขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ